สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชคประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะเส็ง ผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้ว มีดาวดีเลขเด่นอยู่ 3 หมายเลข ฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 8 หรือดาวราหูนั่นเอง ซึ่งหมายเลข 8 หรือดาวราหูในวันนั้นโคจรตกในเรือนของลาภะและที่สำคัญได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ฉะนั้นเลข 8 เป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับ เลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลข 6 เลข 6 หรือดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน แต่ในวันนั้นโยกหน้าถึงลัคนาราศีเมษของเรา ฉะนั้นเลข 6 หรือดาวพระศุกร์ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เลขตัวสุดท้ายคือเลข 5 ครับ หรือดาวพฤหัส ซึ่งเลข 5 หรือดาวพฤหัสในวันนั้น โยกหน้าถึงลัคนาราศีเมษของท่าน ฉะนั้นการโยกหน้าก็ย่อมมีผลในการออกแทบจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเลข 5 ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะทอดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นทั้ง 3 หมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่ เอาไปผสมผสานเลขดังเลขในกระแส หรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นขออนุญาตทบทวนหมายเลขที่ผมให้ไว้เป็นเบื้องต้น ก็คือหมายเลข 865 ย้ำนะครับ 865 ใครเกิดลัคนาราศีเมษเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกๆคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถาม ที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมง2ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ